มันจะเป็นไปได้ยังไง หรือว่าแกเข้าใจผิดหรือเปล่าฟ้า จะเข้าใจผิดได้ไงแกดูเอกสารนี่สิฉันเห็นกับตา และฉันก็คิดว่ามันไม่ใช่เรื่องเข้าใจผิดแน่ๆถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วก็เราก็ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วฟ้า ใช่พิมพ์แกพูดถูก เราต้องปกป้องตัวเองบ้าง ในเมื่อนิดเขาหักหลังเราแบบนี้พอทั้งสองคนพูดจบก็สายตามองไปข้างหน้าอย่างมุ่งมั่น แล้วเย็นวันนั้นหลังจากร้านปิดทั้ง3คนก็เผชิญหน้าคุยกัน นิดซึ่งเปิดก่อนหันไปพูดกับฟ้า ฟ้าทำไมเธอต้องทำตัวมีพิรุธด้วย เธอมีอะไรจะพูดหรือเปล่า ส่วนฟ้าก็หันไปชี้หน้าทันที ฉันน่ะเหรอมีพิรุธหรือว่าเธอกันแน่ที่มีพิรุธอะฮะ นิดแกทำอะไรไว้แกก็ย่อมรู้อยู่แก่ใจ ส่วนพิมพ์เห็นทั้งสองคนกำลังเริ่มจะทะเลาะกันก็รีบมาห้าม เฮ้ยใจเย็นก่อนนะ มีอะไรค่อยพูดค่อยจากันก็ได้ นี่ฉันพูดตรงๆเลยละกัน ฉันเห็นเอกสารหมดแล้วว่าเธอคิดจะเปิดสาขาใหม่ โดยที่ไม่บอกฉันแล้วก็ไม่บอกพิมพ์ พอนิดเห็นว่าฟ้ารู้ความจริงก็เชิดหน้า ใช่ แต่ฉันทำเพื่ออนาคตของร้านไง อนาคตตรงไหนอะนิด อนาคตของร้านหรือว่าอนาคตของเธอคนเดียวล่ะฮะ ฉันไม่คิดเลยนะว่าเธอจะเห็นแก่ตัวแบบเนี้ย ส่วนพิมพ์ก็ยังคงหันไปพูดเหมือนกัน นี่ทำไมเธอไม่บอกเราตรงๆล่ะ ก็เพราะว่าฉันไม่อยากเสียเวลาเถียงกับใครแบบนี้ไง ถ้าฉันบอกไปมันก็ต้องมีปัญหาแบบนี้นั่นแหละ และฉันก็คิดถูกแล้วที่ไม่บอกเพราะแกสองคนน่ะ พอฟ้าได้ยินแบบนั้นก็เอือมละอากับสิ่งที่นิดทำถ้าแกคิดที่จะไม่บอกใคร งั้นเราก็ไม่มีอะไรต้องพูดกันอีกแล้ว พอฟ้าพูดแบบนั้นทุกคนก็หน้าตึงเครียดไม่พูดอะไรต่อ แล้วหลังจากที่ผิดใจกันทั้ง3คนก็มาเคลียร์ทุกอย่าง พอนิดเห็น2คนนั้นเข้าข้างกันก็โยนแฟ้มลงข้างหน้า ถ้าพวกแกอยากได้ร้านนี้ก็เอาไป แล้วก็จ่ายเงินมาในราคาที่ฉันตั้งไว้ พอฟ้าเห็นราคาที่นิดตั้งไว้แพงก็รีบแย้งราคานี้มันแพงเกินไป และที่เธอตั้งราคาแบบนี้คิดจะเอาเปรียบพวกเราใช่ไหม ส่วนพิมพ์ก็ไม่ยอมทุบโต๊ะตอบกลับเหมือนกัน นิดแกทำแบบนี้มันไม่ยุติธรรมเลยนะ ส่วนนิดก็ไม่ยอมเหมือนกัน พวกแกอย่าลืมสิ ฉันสร้างร้านนี้มาด้วยมือของฉัน และตอนนี้ร้านก็มีกำไร ฉันจะขายในราคาเดิมได้ยังไงล่ะ คนเราไม่ว่าจะทำอะไรก็ต้องอยากได้กำไรทั้งนั้น หรือว่าพวกแกไม่อยากได้ล่ะ และแกไม่คิดบ้าง